วิธีตั้งค่าให้หน้าจอหมุนตามสกิลให้กลายเป็นแบบนี้ เล็งสกิลไปทางไหน กล้องก็จะหมุนไปทางนั้น สกิลสองของโนวาเลีย เวลาจะยิงเนี่ยมันจะหมุนตามหน้าจอแบบนี้
竜の契約は単なる契約にあらず。
Flame Shot ก็เช่นกันหน้าจอจะหมุนตามสกิลเลยแบบนี้ ซึ่งวิธีตั้งค่าก็คือกดเข้าไปที่ตั้งค่าฟึบการควบคุม เลื่อนลงมา เลื่อนจุดเล็ง เปิดเลยฟึบแบบนี้ เท่านี้เราก็ได้หน้าจอที่หมุนตามสกิลละ การตั้งค่าเลื่อนจุดเล็งอันนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งกับฮีโร่ทุกตัว ซึ่งจะมีฮีโร่ที่แนะนำก็คือ หนึ่ง โนวาริยาตัวนี้ สอง เซเลน่า เซเลน่าเวลาไม่เปิดเลื่อนจุดเล็งเนี่ยสกิลสองจะใช้ยากมาก มันต้องเอานิ้วจิ้มไปถึงจะเห็นปลายสกิลแบบนี้ ซึ่งมันจะง่ายกว่าถ้าเราเปิดเลื่อนจุดเล็งแบบนี้ มันเลื่อนให้เลย
おとぎ話の結末は
ใช้แค่นิ้วเดียวกดสกิลก็ได้ แบบนี้
灰に覆われた世間。
ตัวที่สามฟังโก้ ตัวนี้เวลาไม่เปิดเลื่อนจุดเล็งเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเปิดเลื่อนจุดเล็งปุ๊บ มุมมันจะกว้างขึ้น เห็นไหม มันจะทำให้ฟังโก้เล่นง่ายขึ้น แบบนี้ ก็ดึงง่ายขึ้น มุมจะสูงมากเห็นไหม แล้วก็ตัวต่างๆที่ใช้ Flame Shot แนะนำให้เปิดเลื่อนจุดเล็ง เพราะมันจะทำให้ยิง Flame Shot ง่ายขึ้น
私を 守って眠らせるために仲間。
ไปลองตั้งค่าดูกันได้ แต่ตัวที่ไม่แนะนำให้เปิดเลยก็คือแฟนนี